โอเค วันนี้ก็จะมาสรุปเกมหมากรุกนะ ที่ผมไปเจอต่างประเทศมานะ ก็น่าจะเป็นคนอินโดนะ เพราะว่ามันมีธงแดงกับธงขาวขึ้นนะ โอเคมาดูกัน สีขาวก็จะเริ่มก่อนนะ สีขาวก็จะเดินเบี้ยตรง เบี้ยตรงเสร็จปุ๊บ ผมก็จะเดินม้า เดินม้าเสร็จแล้วเขาก็เดินม้าเพื่อจะกิน เพื่อจะมาเดินนะ แล้วผมก็เดินม้าสองตัว เดินม้าสองตัวเสร็จแล้วเขาก็เดินเบี้ยสองตัว แล้วผมก็เอาเบี้ยเพื่อแทงมัน แทงเสร็จปุ๊บเขาก็จะเอาม้าเพื่อจะกินม้าตัวผม แล้วเสร็จ และจากนั้นก็ผมก็กินม้าไป แล้วเบี้ยฝั่งขาวก็จะกินม้ากลับ แล้วผมก็กินเบี้ยคืนนะ และจากนั้นแล้วก็บิชอปก็จะเลง king นะ แล้วผมก็เลยเบี้ยกั้นเอาไว้ก่อน เพื่อไม่ให้พนันกิน แล้วจากนั้นเขาเอาบิชอปถอย บิชอปถอยเสร็จปุ๊บ ผมก็เดินเบี้ยเปิดให้ queen queen เสร็จปุ๊บแล้วก็บิชอปก็จะกิน queen นะ แล้วผมก็เอา queen ไปกินนะ เพราะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ไม่มีตัวอะไรผูก เสร็จปุ๊บแล้วเขาจะเอาเบี้ยเดินสองช่องเพื่อจะกินนะ แล้วจากนั้นผมก็เลยกินเบี้ยเข้าไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แล้วก็เอาเบี้ยเพื่อจะกิน queen ผมอีกรอบนึงนะ สุดท้ายแล้วก็ผมก็รุก king เรียบร้อยนะ เพราะว่ามีม้าดำผูก queen ไว้อยู่นะ ก็จบเพียงเท่านี้แหละนะ บ๊ายบาย